วันนี้ดีใจนะครับที่ เครื่องยนต์สายเลือดไทยนะครับ แท้จริงเลยนะครับ THAI Marine นะครับ ส่งเข้าประกวดแข่งขันนะครับ ในเรือของฮอลลีวูดพัทยานะครับ คืออติพันธ์มีสุขเป็นนักขับ เราผลิตเครื่องเรือใช้เองแล้วนะครับ ประเทศไทยเรามีเครื่องเรือไว้ แข่งขันด้วย โอ้โห น่าคิดเลยนะครับ THAI Marine นะครับ แล้วก็ส่งทำการแข่งขันสนามนี้ด้วยนะครับ แล้วเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วย เอาละครับ นี่แหละครับ น่าคิดนะครับ อยู่ในรุ่นนี้นะครับฮอลลีวูดพัทยาครับ ขับโดยอติพันธ์มีสุขครับ นักขับ จากทีมบางแสนนะครับ ถึงจะไม่มีตำแหน่งแต่ขอลองน้ำไงครับ แล้วเขามีการันตีให้เราด้วยนะครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับ โฆษณาไม่ได้โฆษณานะครับ ขออภัยครับ พอดีเรือในสนามมีแข่งรุ่นนี้อยู่ แล้วเขาก็อยู่ในสนามนี้ด้วยนะครับ ไม่ได้มีอะไรกันนะครับ เดี๋ยวหาว่าผมไปรับสปอนเซอร์มา เพียงแต่เราเป็นกำลังใจให้กับเรือเครื่องเรือสายเลือดไทยเท่านั้นเอง เดี๋ยวเดียวลุงดำเอามาแปลงแน่ เชื่อผมนะครับ เดี๋ยวเจอลุงดำเดี๋ยวเจอลุงดำครับ THAI Marine จับมาแปลงให้เข็ดนะครับ <laughs> ตอนนี้ของแกก็ลำหนึ่งก็3ยี่ห้อนะครับ ในเครื่องเรือของลุงดำนะครับ เป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวฮะ